สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแจ็คสันหวังกันนะคะทุกคน ทุกคนได้ดู GBAD กันแล้วใช่ไหมคะ ตลกมาก แอดขำมากไม่มีอะไรที่สับขาหลอกนะคะ เป็นไปตามที่ปล่อยออกมาใน teaser เลย กวนมาก ปั่นมาก อย่างตึงนะคะ ไอตัว D อ่ะเราก็เข้าใจแหละว่ามันแปลว่าอะไร แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าแจ็คสันนะจะเอาตรงนี้มาเล่นด้วยไง เออ ปั่นจัด ซึ่งเอาดีๆมันอาจจะมีความหมายก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าทั้งหมดในร่างกายเนี่ยมันมีเป็นคู่ไงทุกคน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีแค่อันเดียว คือเป็นหนึ่งเดียวที่เขาภาคภูมิใจนะคะ ถ้าเราได้อ่านบทสัมภาษณ์ของเขาเนี่ย หลายๆครั้งก็มันจะมีคำถามสองแง่สามง่ามนะคะ แล้วแจ็คสันหวังเนี่ยก็มักจะตอบแบบ ภูมิใจมากนะ ภูมิใจในตัวเขาที่สุดแล้ว แล้วตัวเขาเองก็จะกวนๆ แล้วก็ทะลึ่งทะลึ่งหน่อย จริงๆแจ็คสันหวังเป็นเด็กทะลึ่งนะทุกคน แล้วก็โดยรวมแล้วนะคะ เอ็ม วี เนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ แล้วก็แจ็คสันหวังก็ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ ว่าบางทีฉันก็ต้องร้ายเพื่อปกป้องความเป็นตัวของตัวเอง อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ อันนี้ไม่ต้องเดาว่าหมายถึงใครนะคะ ชัดเจนมาก แล้วก็ดูจาก เอ็ม วี นะคะ ก็คือ feel ประมาณว่าอะไรวะ กูทำแทบตายคนอื่นได้หน้า แล้วเขาเรียงลำดับเหตุการณ์ด้วยนะคะ จากเรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเหตุการณ์ที่ใหญ่ขึ้น คนคนนั้นเขาก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขาได้ล้ำเส้นอะไรไป แล้วก็เริ่มออกลาย จนในที่สุดแจ็คสันหวังเนี่ยจับได้ แล้วก็พยายามอย่างหนักนะคะ ที่จะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะ แล้วก็เหมือนหลายๆอย่างเขาพลาดโอกาสไป ในตอนที่เขาเนี่ยได้ตกอยู่ในการควบคุมจากใครบางคนนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนเนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โดยรวม เอ็ม วี นะคะก็คือแสบขี้เล่นแล้วก็ทะลึ่งนะคะ คือมีความเป็นแจ็คสันหวังแบบตัวตนเขาจริงๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามองกันดีๆนะคะ มันมีความเป็นตัวตนแจ็คสันหวังในเพลงเนี่ยเยอะมาก เราพูดถึงเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะ โดยจังหวะโดยดนตรีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยเนาะ beat ก็เรียบๆสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เป็นการแรป ซึ่งอย่างที่แจ็คสันหวังบอกก่อนหน้านี้มาตลอดว่าเขาอยากจะทำเพลงที่ไม่ได้มีข้อกำหนดว่ามันจะต้องเป็นแนวไหนจะต้องเป็นเพลงแบบใด คือเขาอยากจะทำเพื่อตัวเอง อยากจะทำอะไรทำไปเลย ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีดนตรีที่หลากหลายจาก High Alone มาจนถึงตอนนี้ GBAD นะคะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่มันเป็นการเล่าเรื่องราวในชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน แล้วก็กลับมาที่บอกว่า เอ็ม วี นี้มีความเป็นตัวของแจ็คสันหวังอยู่ในนั้นมากๆเนี่ย ก็หมายความว่าแอดจะให้ดูนะคะว่าแจ็คสันหวังเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วเขาเป็นคนที่นิสัยคือขี้หวงของนะทุกคน ถ้าคุณเป็นแฟนคลับเขาคุณจะไปแสดงออกต่อหน้าเขาว่าคุณชื่นชมใครไม่ได้นะเอออันนี้คือเขาห่วงนะคืออย่าคิดว่ามันเป็นโจ๊กมันเป็นเล่นๆนะคะแต่ว่าแจ็คสันเนี่ยเออจะน้อยใจจริงๆเอาได้นะอันนี้ขอเตือนนะคะที่ใครชอบเป็นเหล่แบบแดนเซอร์อย่างแบบชัดเจนให้แจ็คสันหวังจับได้เนี่ยอย่านะคะถ้าชอบก็แสดงออกไปตรงๆก็ชื่นชมกันไปตรงๆนะคะอย่าไปทำให้เขาสับสนนะส่วนคนอื่นๆนะคะอย่าใช้ความใจดีของเขาเปลืองนะคะเขารู้นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณใช้ความใจดีของเขาเพื่อหาผลประโยชน์นะคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับแต่ทำตัวเหมือนซาแซงก็ระวังไว้ด้วยนะคะอย่าให้มันมีการล้ำเส้นมากเกินไปวันนี้เขายังใจดีอยู่พวกบังเอิญเก่งบังเอิญบ่อยเจอตามร้านอาหารในโรงแรมบ้างในคลับเฮาส์ในฟิตเนสบ้างนะคะแต่จริงๆคือไปเช่าโรงแรมเดียวกับเขานะคะเราทำเป็นบังเอิญอันนี้ก็ไม่ไหวนะคะแล้ววันที่ ยี่สิบแปด นะคะก็ถือว่าเป็นวัน big day นะคะนอกจากจะเป็นวันปล่อย เอ็ม วี แล้วทางทีมหวังดีไซน์นะคะก็ได้เปิด Pop Up Store แล้วก็มีลายสินค้าใหม่ในคอลเลกชัน The Original One นะคะแล้วก็ยังเป็นวันที่ย่างเข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งก็เป็นวันเกิดของแจ็คสันหวังนะคะก็ปีนี้ก็เข้าสู่วัย สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะขึ้นเลข สาม อย่างเป็นทางการก็เร็วมากเลยเนาะตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่มาจัดงานวันเกิดที่ภูเก็ตก็คือแป๊บๆครบปีแล้วค่ะทุกคนเร็วมากแล้วก็ปาร์ตี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มขึ้นแล้วนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะจบกันอย่างนี้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ